สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียล วันนี้เราจะพามาดูทุเรียน บ้านพุระกำนะครับ ปีนี้ผลผลิตก็ติดหลายต้นอยู่นะครับ โอ้มีไก่อยู่ด้วยนะครับ ผสมผสานนะ นี่ครับไก่ครับ ไก่มาช่วยกินแมลง เราจะปลูกพวกดาราแซมด้วยนะครับ มีสามสี สีแดง สี สีขาวแล้วก็สีชมพูครับ นี่ครับทุเรียน ปลูกระยะหกเมตร พอโตมันก็จะเริ่มชนกันแล้วครับ ยอด นี่ครับ ผลผลิตก็จะประมาณเนี้ย เนี่ย เห็นไหมครับ นี่ครับ ดาราสีแดง ต้นก็จะแดงด้วย ปลูกพวกพริกแซมด้วยครับ นี่มาดูครับ มีการค้ำกิ่งที่แบบผลผลิตมันหลายหลายลูกมันจะทำให้กิ่งมันหัก ทุเรียนที่ปลูกนี่ก็เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ นี่ครับ ไก่เรามีไก่เผือกด้วย เผือกก็เลี้ยงไก่เผือกด้วย นี่ครับ เราปลูกส้ม ส้มเขียวหวานแซมนะครับ แซมต้นทุเรียนที่มันตายแล้วก็เอาพืชอย่างอื่นแซมแทนครับ เพื่อแบบมีปัญหาโรคที่สะสมในดินนะครับ โรคทุเรียนเนี่ย พวกรากเน่าโคนเน่าเนี่ย ตอนนี้ก็จะมีปลูกข่าแซมนะครับ ข่าที่ปลูกก็มีพันธุ์ข่าแดงกับข่าเหลือง